ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำค่ะ คลิปนี้นะคะเอาข่าวสารนี้มาแจ้งเลยนะคะค่าไฟจะเจาะขึ้นเป็น 5 บาทต่อหน่วย ในงวดเดือนกันยายนจนถึงธันวาคม เพราะอะไรนะคะทำไมถึงจะต้องขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาทราบข้อเท็จจริงกันเลยค่ะ ค่าไฟในงวดเดือนกันยายนจนถึงธันวาคมนะคะมีโอกาสขึ้นราคาเป็น 5 บาทต่อหน่วยค่อนข้างแน่นอนค่ะล่าสุดนะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโดยนายบุญยนิตนะคะวงรักมิตรผู้ว่าการกฟผ.ออกมายอมรับว่ากฟผ.ร่วมรับภาระค่าไฟฟ้ากับประชาชนตามแนวทางบริหารค่าไฟฟ้าตลอด 1 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่งวดเดือนกันยายน 64 จนถึงปัจจุบันรวมเกือบ 100,000 ล้านบาท โดยทั้งนี้นะคะแม้กฟผ.จะพยายามแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการกู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องแล้วจำนวน 25,000 ล้านบาทแต่ยังไม่เพียงพอต่อการแบกรับภาระค่าเชื้อเพลิงที่เกินกำลังเนื่องจากราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลกยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องกฟผ.จึงมีความจำเป็นต้องแจ้งต่อคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานถึงต้นทุนเชื้อเพลิงที่เกิดขึ้นจริงวอนรัฐช่วยดูแลเพื่อไม่ให้กระทบต่อความมั่นคงทางพลังงานในระยะยาวโดยนายบุญยนิตยังกล่าวอีกนะคะว่ากฟผ.เนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจที่ไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรโดยราคาค่าไฟฟ้าและกำไรของกฟผ.ถูกกำกับโดยกกพ.ให้มีรายได้เพียงพอต่อการลงทุนและบริหารกิจการเท่านั้นซึ่งกำไรของกฟผ.จะถูกนำส่งกระทรวงการคลังเป็นเงินรายได้แผ่นดินเพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศต่อไปรวมถึงลงทุนในระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและส่งไฟฟ้าของประเทศให้มีความมั่นคงทางพลังงานเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะกฟผ.ก็จะยังคงติดตามสถานการณ์ราคาพลังงานอย่างใกล้ชิดและร่วมกับภาครัฐในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าด้วยนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งที่กกพ.ต้องเลือกคือจะต้องดูแลความมั่นคงทางพลังงานเป็นอันดับแรกก่อนที่จะดูแลผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนเพื่อให้มั่นใจว่าไฟฟ้าต้องไม่ขาดประชาชนและภาคธุรกิจต้องมีไฟฟ้าใช้นะคะอันนี้คือนะคะสถานการณ์นะคะการใช้ไฟฟ้าในปัจจุบันเดี๋ยวเราก็มารอรุ้นกันนะคะว่านะคะจะขึ้นจริงๆนะคะอย่างที่กฟผ.คาดการไว้ไหมนะคะค่ะหากเพื่อนๆนะคะมีข้อคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้อย่างสุภาพนะคะไม่อยากพลาดข่าวดีๆอย่าลืมติดตาม Mommy Tee News ไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะ Mommy Tee News นะคะมีข่าวดีมีช่องทางสร้างรายได้เสริมทุกการใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าช้อปปิ้งผ่าน Shopee Lazada หรือร้านค้าชั้นนำค่าบัตรเครดิตค่าผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะเราจะได้รับเงินคืนเพียงเราเปลี่ยนนะคะ มาใช้นะคะผ่านแอปพลิเคชัน Shopgenic นะคะและที่สำคัญค่ะถ้าเราอยากต่อยอดสร้างเป็นธุรกิจสร้างเป็นรายได้เรามาเป็นผู้ขยายแอปแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักค่ะแค่นี้เราก็จะได้รับเงินหลายช่องทางนะคะหากใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะแอดนะคะ ID line Coachthee มาได้เลยนะคะ